เอาละตอนนี้อยู่ในช่อง SanomTer นะครับผมไม่ใช่ช่อง PigMan นะฮะตอนนี้อยู่อยู่ในเกม PigMan
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเกมอย่างนี้
PUBG
โหลดเกมอย่างนี้ ล็อบบี้อย่างนี้แน่นอนครับมันคือเกม
แน่นอน
Free Fire
Free Fire นะครับผมเมื่อกี้ผมก็เก็บไปประมาณยี่สิบตัวนะฮะขนาดเพิ่งมาเล่นตาแรกนะ ก็ธรรมดานะครับผมก็ เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับผมนะแต่ว่าถ้าคนดูก็น่าจะอึ้งหน่อยนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเล่นเกมอะไรก็เก่งหมดทุกอย่างเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องจริงมีหลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์แล้วนะ แต่รับผลวิจัยแล้วว่าผมเล่นเกมเก่งที่สุดในตอนนี้ผมก็นี่ครับคนหมดเลยนะฮะเฮ้ยใช่เลย อาร์ คิว ไหมนะ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้บาสดีกว่า
เออบัตรนะครับ ฟรีคิก
เฮ้ย เฮ้ยเตะบอลเตะบอลได้ เฮ้ยเตะลงน้ำเตะลงน้ำ เอ้ยไปเก็บเลย
อ้าว
มีเหลืองเหรอ เดี๋ยวได้แดงเว้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด อ๋ออ้ว ตรงไหน
แล้วพ้นเกียร์
ไม่มีครับ ลงโพโซ่ไหม ซันมาติงไหม ผมก็สอนนะผมไม่ได้เกาะเบาะนะ
แล้วมาอยู่ไง
อันนี้อันนี้คือคนที่ลงไม่เป็นนะครับ
อ๋อ
คนลงเป็นก็จะเป็นอีกแบบนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เจอคนหนึ่งคนนะฮะก็น่าจะเป็นไก่นะครับผมแต่แต่แต่สำหรับผมอะก็ไก่หมดแล้วแหละ ถึงจะเป็นคนก็เถอะก็ไก่หมดก็สู้ผมไม่ได้สักคน ผมไม่ได้ขี้โม้อันนี้ของจริงนะผมสาระมีหลักฐานยืนยันวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์นะ นะฮะอันนี้คือคนที่ลงไม่เป็นนะฮะนี่ครับไม่มีอะไรเลยฮะ หินอย่างกับ ภาษาหินพนมรุ้งเลยนะฮะ นี่ครับเราได้ปืนเอ่อเอสโก้นะ นี่กระสุนไปไหนหมดนะฮะโอเคไม่ reload เฮ้ยพูดหน่อยดิเฮ้ย
เอ้ยเออตาไก่ตายยัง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 
เฮ้ ย เผื่ออะไรไงเผื่อมันไม่ได้ยินเสียงไง
อ่าอย่างนี้นี่เอง
พูดตั้งนานไม่ได้ยินเสียง
เข้าใจเข้าใจ
เก็บปืนนี่เล่นเป็นไหมเนี่ย ยิงดิ
ยิงแล้ว
อันนี้คือเริ่มเริ่มเป็นละ
เป็นไหม
เริ่มเป็นใช่
เป็นยังอันนี้อันนี้เป็นแล้ว
เริ่มเป็นละ
สวย จะได้ตะโขบอ่ะ
ฮะ
เอาได้ตะโขบ
ข้างในไม่เซเว่นไม่ซื้อว่ะ
เอาว่ะว่ะ
เฮ้ยวิ่งกระโดดเก่งเกิน
อยู่แล้วนะ
เฮ้ยอันนี้เริ่มเริ่มเป็นแล้วกระโดดเริ่มเป็นแล้วเฮ้ยเปิดประตูได้ด้วย
เอาเปิดตัว เก่งปะ
อันนี้ไม่ค่อยอันนี้ถ้าทำได้ละ แต่พี่นำ
อุ้ยตีนคืน
ไม่ได้เปิดปกติตีนขึ้นเนี่ย โดนตีนนะมันโดนตีนนะเว้ย
จริงปะ
กล้าตีนนะโดนตีน
จริงปะ
โดนตีนยิง
เห็นใครแบบวะ เนี่ยเสียงอยู่ในข้างหูอ้าว เฮ้ยตามศพทำไมอ่ะ
ทำโซ่มาเลย